แม่ไปฉี่แป๊บเดียว แม่ไปฉี่ก่อนนะ ไปฉี่แป๊บเดียวอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวแม่มา ได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่มาได้ไหม เดี๋ยวแม่ไปฉี่แป๊บเดียวนะคะ รอไม่ได้เหรอ ไปด้วยเหรอ จะไปกับแม่เหรอคะ จ้ายังจ้ายังจะไปอ่ะ จ้าเฉยๆ จ้าเฉยๆ จ้าอย่างนั้นเลยจ้าเฉยๆ จ้า พูดด้วยจ้า <laughs> แม่ไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาได้ไหม แม่ไปฉี่แป๊บเดียว